เห็นไหมคะทำไว้ก็ได้กิน เขาเรียกทำอยู่ทำกินที่ต่างแดนเนาะพี่น้อง
ปลาสุกแล้วค่ะ แห้งกรอบเลย
อันนี้แหละค่ะ ประหยัดได้ก็เป็นดีสำหรับเราเนาะค่ะสำหรับคนตกงานชีวิตของคนตกงาน เก็บแช่ฟิตไว้กินเหมือนเดิมพี่น้อง แอบส่องแอบส่องค่ะพี่น้อง ดูคุณตากับเพื่อนบ้านเขากำลังไปชมเชยแตงคุณตา ตื่นเช้าคุณตาก็นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าไปชมวิธีการทำ เห็นไหมแต่ค้างผักของคุณตา พวกเราจะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะ อุ๊ย เสียงรถไฟมาพี่น้องได้บรรยากาศพอดี รถไฟมาค่ะ เป็นรถขนส่ง อันนู้นเขาเรียกอะไรให้บ้านเราก็รถบรรทุกสินค้าแล้วเนาะค่ะเนาะแต่ละวันของพวกเราค่ะ หัวมันตาหัวมันตา เพื่อนบ้านเห็น เดี๋ยวไปชมต่อค่ะ เดี๋ยวไปชมคลิปถ่ายก่อนหน้านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ วันนี้หยุดอยู่บ้าน วันหยุดหยุดอยู่บ้านกับวันฝนตกออกป่าไม่ได้ค่ะ อันนี้ปลาที่เราได้มาค่ะพี่น้อง ที่ยายสนไปหามานะคะ เดี๋ยวยายจะมาอบ อบแล้วก็ทำเป็นปลาป่นค่ะ เอาไว้กินในช่วงรีบด่วน เบอร์รี่เริ่มจะสุกแล้วค่ะ พวกบลูเบอร์รี่ไปสำรวจมาเมื่อวาน เริ่มจะสุกเริ่มเก็บมือได้แล้วค่ะ อันนี้เราก็จะอบด้วยค่ะ ถาดเราเอาไปผึ่ง ถาดยายเอาไปผึ่งไอ้นั่น สมุนไพรไว้บนบ้าน ก็เลยใช้ถาดแก้วเอาด้วยค่ะ จะเล็กหน่อยนึง อันนี้แหละค่ะ ปลาที่ว่ายายสนไปหามาในช่วงที่ว่าหิมะละลายใหม่ๆเนาะค่ะ เราก็ได้ปลามาแช่ฟิตเอาไว้ อันนี้ยายสนเอามาละลายจากช่องฟิตค่ะ เราก็ได้ทำอยู่ทำกินเนาะค่ะ พูดถึงสมุนไพรเดี๋ยวคลิปหลังๆเด้อค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดู อันนู้นที่เห็นในกระปุกในกระป๋องนี่ก็ อันนี้เดี๋ยวจะกรองค่ะ เดี๋ยววันนี้อยู่บ้านเดี๋ยวจะกรอง อันนี้ทำมาจาก ยอดคริสต์มาสดองได้เดือนแล้วค่ะ เดี๋ยวจะกรองเอาแต่น้ำเขา ตอนนี้ขอเอาปลาเข้าไปอบก่อน เดี๋ยวเราก็จะอบให้มันแห้งแล้วก็มาบด ไว้ทำปลาป่นพริกป่นกินเนาะค่ะ นี่แหละค่ะก็ได้ประโยชน์ ที่ไปหามาเนาะ อยู่บ้านนอกก็อย่างนี้แหละพี่น้อง หากินได้ค่ะ อันนี้เราก็เอาเข้าไปในเตาอบแล้วค่ะ อันนี้ที่เอาเราเอาไว้บดเอพวกข้าวคั่ว อันนี้มันติดพริกไทยค่ะ ติดพริกไทย เดี๋ยวเราจะเอาปลามาบดค่ะ ปลาสุกแล้วค่ะแห้งกรอบเลย เห็นไหมคะปลาที่เราหามานั่นแหละค่ะ อยู่ที่นี่ถ้าขยันมีที่มีแหล่งหาก็ไม่อดค่ะ เพราะว่ายายสนรู้แหล่งที่ว่าเขาขึ้นตรงไหนก็ไปหามาค่ะแช่ฟิตเอาไว้แล้วก็มาละลายนี่แหละค่ะก็ได้กินค่ะเดี๋ยวเราจะบดกันค่ะ อันนี้เราอบ มันก็ไม่แห้งดีเหมือนกับที่ว่าปลาเรา อยู่ที่เมืองไทยแล้วเนาะค่ะเนาะที่ว่าเขาย่าง ไฟอ่อนๆแล้วก็ ย่างด้วยสังกะสีแล้วก็ อบพวกปลาแห้งยายสนเคยเห็นที่เขาทำที่ว่า อยู่ที่ชายหาดเนาะค่ะเนาะเขื่อนมูลบนที่บ้านเอ แถวบ้านเรานะคะ เขาย่างขายแบบนั้นเขาเอา สุมไฟแล้วก็ก็สังกะสีวางแล้วก็ เอาปลาวางแล้วก็สังกะสีทับอีกแผ่นหนึ่งอันนั้นจะกรอบดีของเขาอันนี้มันไม่กรอบดีเท่าไหร่ค่ะถ้าไฟอ่อนๆจะกรอบอยู่ค่ะแต่ว่า บ้านเรามันไม่บ้านที่นี่อ่ะมันไม่เหมือนบ้านเรา กลิ่นมันฟุ้งบ้านเลยค่ะก็ต้องรีบอบ แล้วก็เอาออกอันนี้ยังไม่แห้งดีนะคะแต่ทีนี้เราจะใช้ เราจะใช้ปั่นไว้ก่อนค่ะแล้วที่ ไม่พ้นช่องฟิตอีกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะปั่นแล้วด้วยค่ะ เราก็ได้ปลาผงมาแล้วค่ะ ปลาป่นนั่นเองค่ะภาษาบ้านยายสนก็จะเรียกปลาผงนะคะ เขาก็เรียกปลาปลาบดนั่นแหละค่ะปลาอบแห้งแล้วก็บด เอาไว้ใส่ปนกับน้ำพริกค่ะ ยายสนจะไม่ปนปนกับพริกนะคะอันนี้ เพราะว่าเมื่อกี้ในเตาอบที่เราเห็นนะคะเขายังไม่ไม่แห้งดีค่ะอบ สุกแต่ไม่ถึงกับกรอบกับแห้งทีนี้เราก็จะใส่กระปุก เล็กๆนะคะที่กระปุกพลาสติกเราเอามาจากเมืองไทย เราก็จะแช่ฟิตไว้กินค่ะกระปุกเล็กๆแล้วเราก็เอาออกมา ทีละกระปุก อันนี้แหละค่ะประหยัดได้ก็เป็นดีสำหรับเราเนาะค่ะสำหรับคนตกงานชีวิตของคนตกงาน ยายก็จะอยู่แบบนี้แหละค่ะ ถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ไม่มีเงินกลับบ้านเรา เหมือนทุกคลิปที่ยายบอกนั่นแหละค่ะ ไม่เหนียวก็ต้องเหนียว ไม่ประหยัดก็ต้องประหยัดเข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตามค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้เอามาจากเมืองไทยอยู่ที่นี่ยายสนคิดว่าตัวเองหากินได้ก็เลยไม่ต้องหอบมาจากเมืองไทยให้วุ่นวายเนาะค่ะ ก็ทำกินเองค่ะ พี่น้องแต่ปลามันมีไข่ปนด้วย แล้วทีนี้มันยังไม่แห้งดี เห็นไหมคะ ยายสนจะใส่เอก นี่แหละค่ะ กระป๋องเล็กๆ แล้วก็แช่แข็งเอาไว้ แช่ฟิตเอาไว้กินแล้วค่ะ เราจะใส่ เราจะใส่อันนี้ไว้ แล้วก็แช่ฟิตไว้กิน คุณตาก็ตัดหญ้าอีกแล้ว เสียงรบกวนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ขยันขยันคนอะไรขยันจริงๆ ไม่เคยเห็นใครขยันป่านนี้ ฝนตกแดดออก หิมะตกแกไม่เคยอยู่เฉยเลยคุณตาน่ะ อันนี้ก็ได้กินตั้งหลายเวลา ยังเหลืออีกค่ะ เดี๋ยวเอามาอบใหม่ ถ้ามันหมดแล้วเราก็เอามาอบใหม่อีก นี่แหละค่ะ ทำอยู่ทำกินอยู่ต่างแดนก็เหมือนกันกับอยู่ที่บ้านเรา ไม่ประหยัดก็ไม่มีเงินกลับบ้าน ค่าใช้จ่ายจิปาถะมันแพงเนาะค่ะ อันไหนพอประหยัดได้เราก็ประหยัดปกติอันนี้น่ะยายสนซื้อมาจากเมืองไทยเด้อค่ะ พี่สาวยายสนจะขายอยู่ที่อำเภอเสิงสาง เดี๋ยวปิดหน้าต่างนิดนึงเสียงรบกวน เสียงเงียบไปหน่อยนึง ปิดหน้าต่างแล้วพี่น้อง เพราะอยู่ตลาดเสริงสางพวกลูกหลาน พี่สาวยายสนจะขายอยู่ที่อำเภอเสริงสางเด้อค่ะ พวกปลาแห้งปลาเขาเรียกว่าปลาสร้อย เขตโคราชเขาจะเรียกว่า ปลาสร้อยปลาแห้งเนาะเอามาทำปลาผงเขาเรียกปลาไม้นะคะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวชามมันนี้จะใส่ก๋วยเตี๋ยวกิน เอาผักมาไว้รอแล้วค่ะ รอคิวแล้วยายสน เดี๋ยวมากิน ต้มเส้นด้วยกันพี่น้อง เห็นไหมคะทำไว้ก็ได้กิน เขาเรียกทำอยู่ทำกินที่ต่างแดนเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นพวก อันนี้ป่นใส่ ใส่ปลาใส่พริกแล้วค่ะ ปรุงเครื่องแล้วค่ะ ป่นใส่กระเทียมคั่วกระเทียมใส่ ใส่พริกด้วย อันนี้ปลาล้วนๆยังไม่ได้ใส่อะไร เก็บแช่ฟิตไปกินเหมือนเดิมพี่น้อง